สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ ขออนุญาตหาวหนึ่งทีครับ <laughs> คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี พี ครับ ฮานอย วี พี ตะลึงตึงโป๊ะไปครับ ตองสี่ไปครับ <laughs> ตองสี่ไปเลยครับ ก็เลขถามว่าเลขมันเดินเดินวนๆไหมก็มันก็วนนะ เว้ยมันก็ เผลอตองสี่หมดเลยครับ หลังจากตองสี่แล้ว ฮานอย วีไอพี ถ้าเบิ้ล หรือตองจะมาตัวของมันเองผมว่า สี่แปดแปดสี่ น่าจะมาครับ สี่แปดแปดสี่ โอกาสน่าจะมาครับ วันนี้ส่วนตัวเด่นสุด แปด ครับ ลอง สี่ ครับ เนาะ ชอบตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ ถ้าชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับผม สี่แปด เก้าแปด เก้าแปด เก้าหก ตัวเดียวกันนะครับ ไอ้ เก้าแปด แปดหก ตัวเดียวกันนะครับ สี่เก้า เบิ้ลต่อไหม เป็นไปได้นะ แปดแต้มบนล่างติด แปดแปด เก้าเก้า ไว้ด้วยครับ ร้อยมัดสี่ครับ ร้อยมัดสี่ ร้อยมัดสี่นะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ อย่าลืมนะครับ ตากระดก ค่าจะกระดกก็มีแค่ สองสาม หางคือ หกสี่ หกสี่ หก หกสี่ หกแปด หกหก <laughs> เผื่อๆไว้ครับ ถามว่าชอบอะไร แปดสี่สี่แปด ผมว่าน่าจะมานะครับ สี่แปดแปดสี่ น่าจะมาครับ จากการมโนของตัวเองครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ รวยๆครับ